ตอนนี้นะครับ ที่เมืองไทยเนี่ย ตีสี่จะตีสี่ครึ่งแล้วครับ ตามปกติและทุกวันเนี่ย ผมจะต้องทำ Bible Before Breakfast ให้เสร็จก่อนตีสี่ครึ่ง เพราะว่าจะมีบางคน ตื่นขึ้นมาแล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วนะ ใครเป็นคนนั้นเขียนมาบอกหน่อยสิครับ นี่เป็นกฎธรรมดานะครับ ที่ว่าทุกวันภายในตีสี่ครึ่ง ถ้าใครสักคนหนึ่งคลิกมาดูแล้วจะต้องมีบท เข้าเฝ้าพระเจ้าให้กับเขาทุกวันนะครับ และวันนี้เราจะมาดูหัวข้อเรื่องกฎธรรมดาให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สรุปข้อความเหล่านี้และสอนเราด้วยกันให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ โรมบทที่เจ็ดข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด บอกเราอย่างนี้ครับว่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพบว่ามีกฎธรรมดาอย่างหนึ่ง คือเมื่อไหร่ที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำความดี ก็มักจะเลือกทำชั่วซึ่งอยู่ใกล้ตัว เพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นก็ชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า ซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้า และชักนำให้อยู่ ใต้บังคับกฎแห่งบาป ซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ ขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติ ของพระเจ้า แต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาป ครับ นี่จึงเป็นที่มาของ บทต่อไปครับ ที่บอกว่า เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการลงโทษแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ครับ เราถอยกลับไปครับ ทำไมถึงไม่มีการลงโทษครับ เพราะว่ามันมีกฎ ธรรมดาอยู่กฎหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ตั้งใจจะทำความดีจะทำให้ใต้ตามธรรมบัญญัติ ก็มักจะเลือกทำความชั่วที่อยู่ใกล้ตัว หรือเราจะแปลว่า ความชั่ว ที่นอนอยู่ใกล้ตัวครับ รออยู่แล้วครับ ความชั่วมารอเราอยู่เลย นี่เป็นกฎธรรมดาครับ ตั้งใจทำความดีครับ แต่ ก็มักจะเลือกทำความชั่วครับ และด้วยตัวเราเองเราทำไม่ได้ครับ ส่วนลึกในใจเราเราชื่นชมสิ่งที่ดี เราชื่นชมธรรมบัญญัติพระเจ้า แต่มีกฎอยู่ในในอวัยวะของเรา เราเกิดมาในบาปครับ มันต่อสู้กับจิตใจของเราครับ ชักนำให้เราอยู่ใต้บังคับของกฎแห่งบาป เราจึงเป็นคนน่าสมเพชครับใครจะช่วยเราให้พ้นจากความตายได้ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ คนที่จะช่วยเราพ้นจากความตายได้มีแล้วและเราก็รู้อย่างนั้นจริงๆครับ เพราะว่าครับ ถ้าคุณ รับด้วยปากของคุณครับ และเชื่อในจิตใจว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายคุณจะรอดครับข้อความอยู่นี้อยู่ในโรมบทที่สิบข้อเก้านะครับเห็นไหมครับโรมันสิบข้อเก้าครับ แค่คุณ รับด้วยปากและเชื่อในจิตใจครับ คุณจะรอดครับ และนี่เป็นถ้อยคำที่กำลังบอกเราว่ามันถึงไม่มีการลงโทษนะครับ มันเป็นกฎธรรมดาครับถ้าคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์จะเข้ามาข้างในและเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณใหม่ครับ คุณเองจะไม่ต้องถูกลงโทษอีก มีใครไหมครับที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ และอยากจะได้รับกฎเนี่ยครับ ได้รับวิธีการช่วยให้รอด เราไม่สามารถช่วยตัวเราเองให้รอดได้ครับและนี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ นี่เป็นเรื่องพิเศษที่วันนี้คุณที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาฟัง เพราะว่าช่วงหลังๆผมไม่ค่อยโฆษณาบ่อยนะผมไม่ค่อยเรียกคุณบ่อยแล้วนะ นี่เป็นโอกาสพิเศษของคุณแล้วครับถ้าคุณยังไม่ได้เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับพระวจนะพระเจ้าบอกงี้ครับว่า ถ้าคุณรับด้วยปาก และเชื่อในใจคุณจะรอดครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ ให้เราอธิษฐานตามนี้ครับว่า พระเยซู เราเชื่อ และเราขอต้อนรับพระองค์ เข้ามาในใจ และด้วยความเชื่อนี้ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับส่วนเรื่องต่อไปต้องเรียนรู้อะไรมาเรียนรู้ด้วยกันครับแจ้งแนะนำตัวเข้ามาบอกเข้ามาครับผมอยากจะรู้จักคุณนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่ามีคุณจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ครับ ในเมื่อพระเจ้านำคุณเข้ามาคุณอาจจะคลิกเข้ามาด้วยการ ชวนของเพื่อนหรือคุณอาจจะหลงเข้ามาคิดว่าเขาจะพูดอะไรน่าสนใจแล้วมาเจอกฎธรรมดาเรื่องนี้นี่เองก็คือว่าเมื่อคุณรับด้วยปากและเชื่อในใจคุณจะรอดครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ไม่มีการลงโทษกับเราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์และวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องเราบางคนได้อธิษฐานตามนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเขาให้มาถึงเราให้เราได้พบกันให้เราได้เจอกันและมีโอกาสได้เติบโตในพระเจ้าไปด้วยกันและเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่ฟังอยู่ที่เขากำลังปฏิบัติรับใช้พระองค์ เขาพยายามนำคนในครอบครัวนำคนรอบข้างมาถึงพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนใจ ให้เขามีกำลังให้เขายังคงทำหน้าที่นั้นอยู่และขอพระองค์ทรงโปรดช่วยทำงานในหัวใจทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะพระองค์ที่คนเหล่านั้นจะสามารถที่จะ ยอมถ่อมใจลงยอมลดความแข็งกระด้างในใจลงและต้อนรับพระเยซูคริสต์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับไม่ว่าคุณเป็นคนไหนก็ตามนะครับเขียนเข้ามาบอกครับคอมเมนต์ก็ได้ครับส่งอีเมลมาก็ได้ครับไม่มีช่องทางคุณอ่านใน description ข้างล่างของวิดีโอนี้ครับคุณจะพบวิธีที่คุณจะติดต่อสื่อสารกับเราได้อย่างมากมายครับ และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ